สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ สถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับกับตรอนะครับอยู่ที่ตลาดมอสมบูรณ์ อยู่ตลาดมอสมบูรณ์ครับอยู่ติดกับ วัดมอสมบูรณ์เลยครับนะครับตลาดมอสมบูรณ์เราตรงตลาดนัดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ สถาน ตรวจสภาพรถเอกชนอีกหนึ่งแห่งครับของอำเภอคลองลานครับวันนี้เปิดใหม่นะครับเปิดบริการใหม่ นะครับเราก็มาดูมารีวิวและผมก็เอารถมาทำด้วยนะครับในรถคันนี้ครับปิกอัพคันนี้ของผมครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันครับ ขั้นตอนวิธีการทำ นี่ก็อยู่ติดกับตลาดเลยครับเนี่ยตลาดมอสมบูรณ์ ติดกับวัดวัดมอสมบูรณ์วัดศรีสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอารถเข้ามาจอดนะครับให้ตรงเส้นนะครับ ครับสวัสดีครับน้องดิษครับ
สวัสดีครับ
นี่เท่าแก่เจ้าของร้านครับ
วันนี้ก็จะพามาตรวจสภาพเนาะ
วันนี้เรา
ครับ วิธีขั้นตอนแรกก็จะมี วัดโคมไฟหน้าครับ มีวิธีการตรวจพินิจก่อน ก็คือดู ดูรถว่าเรียบร้อยไหมกระจกแตกร้าวไหมโคมไฟหน้าเรียบร้อยไหมยางโอเคไหมสภาพที่ปัดน้ำฝน ครับเป็นยังไงบ้าง ก็ดูพินิจทั่วไปนะครับ ดูป้ายทะเบียนดูเลขเครื่องเลขโครงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน เปิดไฟครับลองเช็คแต่ดูครับ ครับ อ่าคู่มือจดทะเบียนเนาะ ก็จะเป็น บอใบไม้ทอทหารสามเก้าสามสามหนึ่งเก้าเก้าสามหนึ่งหนึ่งเก้านะครับกำแพงเพชร เราก็จะมาดูเลขโครงอ่าเลขเครื่องยนต์นะครับ ให้ใกล้เคียงตรงนี้ระบุว่าอยู่ตำแหน่ง ซ้ายเครื่องยนต์ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ อ่าจะอยู่ข้างล่างอันนี้ก็ตรวจพินิจดูแบตดูความมั่นคงถาวรของตัวรถนะครับ โอเคแล้วก็ จะทำการวัดไฟหน้านะครับ
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะ
อ่าตัวนี้เป็นตัว test โคมไฟหน้าครับ
เทสระบบไฟหน้า
ครับ ตัวนี้ก็จะมีระยะห่างจากตรงนี้ไม่เกินห้าสิบเซนครับแล้วก็ความสูงจะขนานกับตัวรถ นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกค่าแสงความเข้มแสงแล้วก็การหักเหของแสง อ่าองศาของไฟเนี่ยจะต้องไม่เบี่ยงเบนไปทางขวาเพราะว่าจะไปแยงตาของรถที่สวนเลนมาครับ นี่ก็มีไฟสูงไฟต่ำนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะบอกความเข้มแสงครับ อ่านี่ครับ หกพันแปดร้อย เคดิล่า ตัวนี้ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าหกเคดิล่าครับ
ตัวนี้ก็ผ่านใช่ไหม
ผ่านครับตัวนี้ผ่านครับตัวนี้ไฟต่ำ
ก็เรียบร้อยนะครับผ่าน
ต่อไป
ตัวนี้เป็นตัวอะไรนะครับเนี่ย
ครับตัวนี้จะเป็นอ่า ตัววัดเสียงนะครับ
วัดระบบเสียงของเครื่องใช่ไหม
อ่าระบบเสียงของท่อไอเสียครับ
อ๋อท่อไอเสีย
อุณหภูมิตามปกติเนี่ยต้องไม่เกินแปดสิบห้าเดซิเบลนะ
เดซิเบล
อย่างนี้นะครับเสียง
อืมอืมอืมโอเค
อ่าครับการ องศาการวางนี่ต้องขนานกับท่อไอเสีย แล้วก็ทำมุมสี่สิบห้าองศาครับ
โอเค
ห่างจากปลายท่อไอเสียประมาณห้าสิบเซนติเมตร
อ๋อ
ครับคือระยะ ต่อไปผมจะทำการวัดศูนย์ล้อนะครับแล้วก็ทดสอบ แรงเบรกของล้อนะครับเราก็จะทดสอบที่ศูนย์ล้อตัว side slip ตัวตัวตัวเล็กนั่นนะครับแล้วก็จะเป็นตัว test แรงเบรกนะครับ ครับ นะครับแล้วก็มาที่บอร์ด test เบรกนะครับ อ่าค่าตัวนี้ต้องไม่เกิน หนึ่งจุดเก้า นะฮะ หนึ่งจุดเก้า แปลว่ากินมาทางอ่าทางซ้าย หนึ่งจุดเก้า เมตรต่อกิโลเมตรก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับเพราะว่าไม่เกิน
ในเกณฑ์มาตรฐานเนาะผ่านนะ
ครับไม่อ่าผ่านมาผ่านมาผ่านมาตรฐานครับเพราะว่าไม่เกินห้าเมตรต่อกิโลเมตรเนาะ อ่ะ test ศูนย์ล้อหน้าครับ จะ test เบรกล้อหน้านะครับ ครับแรงเบรกตัวนี้เนี่ย ค่าเฉลี่ยของล้อซ้ายเนี่ยบอกมาที่สามร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็อีกล้อขวาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบค่าผลต่างเนี่ยคือสิบสามนะครับ ค่าผลต่างตรงนี้ต้องไม่เกินห้าสิบนะครับถึงจะผ่านเกณฑ์การตรวจของสถานตรวจสภาพรถนะครับแต่ลองไปดูเพลาต่อไปนะครับ จะทำการตรวจวัดเพลาหลังนะครับ อ่า เมื่อรถลง ศูนย์ล้อแล้วเขาก็จะทำการชั่งน้ำหนัก นะครับเพลาหลังครับ อ่าเราจะเริ่มสตาร์ทนะครับ อ่าล้อซ้ายทำงานครับ ล้อขวาทำงานครับ รอจนกว่าสัญลักษณ์แรงเบรกจะขึ้นนะครับอ่าแรงหมุนล้อขึ้นแล้ว จากนั้นทำการเบรกครับ
โอเค
อ่าอันนี้ก็เสร็จขั้นตอนการ test เบรกเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับโอเค รถอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
พอ test เบรกเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการคีย์ข้อมูลส่งส่งข้อมูลไปยังขนส่งนะครับเขาก็จะเช็คว่าค่าผ่านไหมนะครับ ระหว่างนี้เราก็ ตรวจรถลูกค้า โดยการดูช่วงล่างครับว่ามีน้ำมันรั่วซึมไหม ปั๊มเบรกยังทำงานปกติไหมแล้วก็ ไอ้พวกอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆครับต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
ไปดูข้างในเลยใช่ไหมข้างล่างเลยใช่ไหม เห็นไหม
ส่วนใหญ่ชุดนี้ จะ ตรวจเฟืองท้ายครับว่ามีน้ำมันรั่วซึมไหมปั๊มเบรกนะครับมีน้ำมันรั่วซึมไหม ก็แล้วก็พวกเสื้อเกียร์นะครับเครื่องยนต์นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ น็อตจะต้องไม่มีการถอดหรือว่าท่อไอเสีย จะต้องไม่ฉีกขาดนะครับหรือว่าหลุดร่วงหายไปนะครับ ครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตรวจ รถ ตรวจสภาพรถนะครับที่อายุเกินเจ็ดปีนะครับก็จะมีหลักๆคือไฟหน้านะครับ ส่วนควบอุปกรณ์รถนะครับแล้วก็เสียงควันดำ นะครับอันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จะมีการ test แรงเบรกคันนี้แรงเบรกดีมากผ่านปกติครับคันนี้ครับ มาครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงก็
ขอบคุณครับได้ครับ
อ่ะให้ฝากหน่อยให้ฝากหน่อย
อ่าฝากร้านนะครับอ่าตลอมสมบูรณ์นะครับ อ่าจะเป็นตรวจการตรวจสภาพประกันภาษีพรบนะครับ แวะเข้ามาได้เลยครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ
อยู่ตรงไหนครับตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อ่าอยู่ตรงมอสมบูรณ์ครับก่อนถึงอ่าถ้ามาจากในเมืองก่อนถึงคลองน้ำไหลสิบหกกิโลครับ
สิบหกกิโลเปิดทุกวันไหมครับ
ครับ เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ครับช่วงเวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็น
จันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงถึงห้าโมงเย็น
ครับตามเวลาราชการ
แล้วก็ยังมีห้องรับรองห้องแอร์เย็นๆอยู่ด้านใน
ครับมีห้องรับรองแล้วก็มีกาแฟให้ทานนะครับโอวัลตินครับแล้วก็ มีห้องแอร์
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องฤทธิ์
รับรองแขก ได้ครับ
นะครับมากๆครับยังไงก็
ขอบคุณมากครับ
มาอุดหนุนมาใช้บริการกันนะครับ
ยินดีเลยครับมีราคาพิเศษให้ลูกค้าทุกท่านครับ
ครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ับครับครับขอบคุณครับ นี่เป็นห้องรับรองลูกค้านะครับท่านใดอยากจะนั่งชมตรวจสภาพรถข้างนอกนะครับก็ได้หรือว่าจะไปห้องแอร์เย็นๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ห้องนะครับก็จะมี โต๊ะให้นั่งนะมีน้ำให้ดื่มมีกาแฟนะครับ นี่ส่วนเจ้าหน้าที่บัญชีเราเนี่ยโอ้โห เนี่ยสวัสดีครับพี่ปุ๊กครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ ครับผมเอาฝากหน่อยฝากหน่อย
ก็ อ่าถ้า มี มีความต้องการให้เรา อ่าต่อทะเบียนรถนะคะตรวจสภาพแล้วก็เรื่องพรบภาษีต่างๆนะคะมีบริการมากกว่า สิบสอง บริษัทนะคะ ก็ยินดีบริการค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมเนี่ยเราไปดูนะครับมีกาแฟให้ห้องแอร์เย็นเจี๊ยบเลย มีน้ำเอ๊ะเย็นๆมีกาแฟให้ดื่ม บริการลูกค้ายอดเยี่ยมนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับพี่ปุ๊กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ผ่าน